โรงเรียนบ้านโคกไพล ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 444 หมู่ที่ 7 ตำบลทับราช อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว มีพื้นที่ทั้งหมด 87 ไร่ 1 งาน 62 ตารางวา โรงเรียนบ้านโคกไพลเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 322 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการนายชานรงค์โยธาพันธ์ ข้าราชการครูจำนวน 15 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 1 คน เจ้าหน้าที่ยูโซเน็ตจำนวน 1 คน โรงเรียนบ้านโคกไพลจัดให้บริการการศึกษาแก่นักเรียนที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่ บ้านโคกไพล หมู่ที่ 7 บ้านโคกกราด หมู่ที่ 8 บ้านระเบิกขาม หมู่ที่ 8 และบ้านไพรงาม หมู่ที่ 14 ตำบลทับราช อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว สภาพของชุมชน โรงเรียนบ้านโคกไพลจัดการศึกษาให้กับนักเรียนในเขตบริการ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพทางเกษตรกรรม ติดตั้งทีวีขนาด 50 นิ้ว เครื่องคอมพิวเตอร์ และเครื่องปรินเตอร์ ทุกห้องเรียน เพื่อให้ครูได้ใช้ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนได้ติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแบบไร้สาย โรงเรียนบ้านโคกไพลดำเนินการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV โดยใช้โคกไพลโมเดล ซึ่งมีเป้าหมายหลักคือการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นไปตามมาตรฐานแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติม โดยใช้การขับเคลื่อนโคกไพลโมเดล สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา โรงเรียนส่งเสริมพัฒนาการใช้สื่อเทคโนโลยีแก่ครูผู้สอน โดยให้ครูได้เสนอของงบประมาณในการซื้อสื่อการเรียนการสอนตามความจำเป็น และกำกับติดตามการใช้สื่อการเรียนการสอน ส่งเสริมให้ครูได้ผลิตสื่อการเรียนการสอน เป็นต้น โรงเรียนนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงานในด้านต่างๆของโรงเรียน เช่น โรงเรียนใช้เว็บไซต์ของโรงเรียนในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารและผลงานของโรงเรียน มีการเก็บงานในลักษณะเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ การเก็บข้อมูลของโรงเรียนโดยใช้โปรแกรมต่างๆ เช่น School Meet Thai School Lunch DMC BOBEC มีเครื่องถ่ายเอกสารไว้ให้ครูได้ใช้ในการทำเอกสารการเรียนการสอนและการปฏิบัติงาน กระจายไปตามอาคารเรียนทุกหลังในโรงเรียน ผลการพัฒนาการเรียนการสอน DLTV โดยใช้โคกไพลโมเดล โรงเรียนบ้านโคกไพลมีระบบการบริหารงานช่วยดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน สามารถดำเนินตามกิจกรรม โครงการ ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ตามมาตรฐานการศึกษา มีทักษะจำเป็นเพื่อก้าวสู่สังคมโลก การจัดการเรียนการสอนครบถ้วน กระบวนการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่ดีงาม ดำรงชีวิตบนพื้นฐานความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง มีสุขภาพและสุขานิสัยที่ดี ทั้งกายและจิตใจ ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการส่งเสริมและพัฒนาให้มีประสิทธิภาพและเต็มศักยภาพ และโรงเรียน ชุมชน ผู้ปกครอง และนักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดและพัฒนาการศึกษา และการบริหารจัดการอย่างมีระบบ ส่งผลให้ครู นักเรียน ผู้ปกครอง มีความพึงพอใจในการบริหารงาน แนวทางในการดำเนินงานในอนาคต โรงเรียนบ้านโคกไพลส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพดีขึ้น ทำให้ผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงในการเรียนรู้ เกิดการเรียนรู้อย่างรวดเร็ว มีแรงจูงใจในการเรียน ทำให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดกับผู้เรียน โดยได้พัฒนาการเรียนการสอนจาก DLTV โดยใช้โคกไพลโมเดล โรงเรียนบ้านโคกไพลยังคงยึดมั่นในการจัดการศึกษาเพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และกลยุทธ์ของโรงเรียน รวมถึงการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนได้เกิดกระบวนการเรียนรู้อย่างแท้จริงและยั่งยืน ดังอัตลักษณ์ของโรงเรียน 3 มี 2 ใฝ่ ที่ว่า มีความรับผิดชอบ ใฝ่เรียนรู้ มีระเบียบวินัย ใฝ่สัมมาคารวะ และมีความซื่อสัตย์